ครับสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวราชธิดาเครือแก้ว นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอร้องกวางค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีทำการทำกับดักแมลงวันผลไม้อย่างง่ายนะคะ จากเศษวัสดุเหลือใช้ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ หนึ่ง ขวดน้ำพลาสติก สอง กรรไกรหรือคัตเตอร์ สาม เชือกสำหรับแขวน สี่ สำลี ห้า สารเมทิลยูจีนอล ขั้นตอนการทำ ตัดขวดพลาสติก ทำเป็นหน้าต่างตรงข้ามกัน ม้วนสำลีให้เป็นก้อนกลม มัดด้วยเชือกให้แน่น หยดสารเมทิลยูจีนอล หนึ่งถึงสาม หยด นำสำลีที่หยดสาร หย่อนลงในขวด ใต้ระดับหน้าต่างเล็กน้อย ปิดฝาให้แน่น นำขวดกับดัก ไปแขวนที่ต้นไม้ ทิศตะวันออกใต้ทรงพุ่ม ความสูงที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร